สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DUO CH กันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูรายานะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันในรายการ ลืมชื่อรายการแป๊บนึง พาไปเที่ยวรายการชื่อว่าพาไปเที่ยวนะครับผมการเราอยู่กันในช่วงพาไปดูหนังกับการขับรถของ Venus Duo นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะเพราะยังไม่ได้อาบน้ำเลยนี่ก็เวลาเที่ยงตรงเราจะต้องไปถึงตรงที่นั่นบ่ายโมงไป อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะฮะนี่ดูการแต่งตัวของผมใส่รองเท้าแตะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกไปข้างนอก เพื่อที่จะไปสตาร์ทรถนะครับผม วันนี้ผมจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะฮะนี่เลยมอเตอร์ไซค์คันโปรดของผมนะฮะ GT 125 Yamaha นั่นเองเขาไม่ได้ใช่ ไม่เป็นไรโอเคผมขออนุญาตสตาร์ทรถสักแป๊บหนึ่งนะที่สำคัญน้ำมันใกล้หมดแล้วด้วย สตาร์ทรถก่อนแป๊บเดียวขอรถออกก่อนนะฮะ แป๊บเดียวเอง มาแล้วนะขับรถแล้วนะถือกล้องมือเดียวซะด้วยโอ้โหไม่กลัวตายเลยนะน้องๆอย่าทำตามนะจ๊ะมันอันตรายนะจ๊ะถือกล้องมือเดียวขับรถไปอย่างนี้นะครับเพราะงั้นขออนุญาต เลี้ยวซ้ายด้านหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงคลองแล้วก็ยังคงจับกล้องมือเดียวอยู่ ก็คงอย่าทำตามนะถ่ายแบบนี้นะห้ามทำตามเด็ดขาดใครทำตามถือว่าเป็นเด็กไม่ดีตอนนี้ผมขับด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อที่จะไป ดูหนังที่เซ็นทรัลรามา 3 หรือพระราม 3 ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับไปกันเลยฮะมุ่งหน้าอย่างรวดเร็วพร้อมน้ำมันที่ใกล้หมดไปกันเลยฮะตอนนี้บิดอยู่ที่ 20 นะครับ โอเคเรามาถึงตรงถนนระหว่าง ซอยแล้วนะครับผมเมื่อกี้ยังจะพูดว่าระหว่างประเทศโทษทีตอนนี้เราถึงอยู่ตรงระหว่างซอยและมีเนินสูงนิดนึงเพื่อชะลอความเร็วเรียบร้อยฮะเรากำลังไปถึงแน่นอนอย่างรวดเร็วตอนนี้เวลาอยู่ที่ 12:48 น.ผมอาบน้ำค่อนข้างเร็วเลยนะครับถึงออกมาถึงตรงนี้ได้เราจะไปถึงที่นั่นตอนบ่ายโมงนะครับโอ้ยเสียงหลง เราจะไปถึงที่นั่นตอนบ่ายโมงนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะไปดูรายาซับไทยกันก่อนก่อนจะถึงภาคไทยเราต้องไปถึงที่นั่นให้ได้ก่อนบ่ายโมงเพราะงั้นขออนุญาตขับรถนะครับ โอเคเราถึงตรงถนนใหญ่กันแล้วนะครับผม ทางนี้เป็นทางลัดที่จะไปเซ็นทรัลพระราม 3นะจ๊ะจากบ้านผมนั่นเองซึ่งใกล้มากๆตรงนี้ผมจะขับรถค่อนข้างเร็วเพราะว่าเป็นถนนใหญ่นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะมีการก่อสร้างก็เถอะแต่ว่าอย่าถือกล้องมือเดียวอย่าถือโทรศัพท์มือถือมือเดียวนะจ๊ะไม่ใช่สิหมายถึงอย่าขับรถมือเดียวนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะยิ่งเป็นถนนใหญ่ด้วยอย่าทำตามนะจ๊ะต่อให้คุณเป็นคนที่ขับคล่องก็ตามทีนะครับอย่าทำตามเด็ดขาดนะฮะมันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับโอเคระวังเกิดอุบัติเหตุด้วยนะจ๊ะแต่ผมมองดูทางอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยมองกล้องเลย นะไม่รู้ว่าผมถ่ายอะไรไปบ้างแต่ตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วว่าตอนนี้ผมขับอยู่ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว นะครับระวังกันด้วยนะครับการถือกล้องมือเดียวและขับรถไปด้วยไม่ควรทำนะจ๊ะ เพราะว่าคุณจะไม่สามารถเปิดไฟเลี้ยวได้และขอทางรถชาวบ้านเขาได้นั่นเองอย่าทำตามเด็ดขาดใครทำตามถือว่าเป็นเด็กไม่ดีผมเองก็เป็นเด็กไม่ดีเหมือนกันนี่หว่า โอเคตอนนี้เราใกล้ถึงเซ็นทรัลพระราม 3แล้วนะฮะด้านหน้านี้เองครับผมขับด้วยความเร็ว70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังจะมุ่งหน้าไปถึงเซ็นทรัลพระราม 3อย่างรวดเร็วแน่นอน มันต้องถึงนะฮะก่อนบ่ายโมง นะครับ ไปเลยฮะใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวผมใช้เวลากี่นาทีกว่าจะถึงเนี่ยขออนุญาตดูเวลาแป๊บหนึ่งโอ้ โอ้โห ผมใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีถึงตรงนี้นะฮะผม 12:52 นาทีใช้เวลาแค่ไม่นานนะครับถึงตรงนั้นถึงบ่ายโมงแน่นอนขออนุญาตติดไฟแดงสักแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับโอเค เอาละฮะ หลังจากเลิกติดไฟแดงแล้วนะ คุณเห็นด้านหน้านั้นหรือไม่ นั่นแหละครับเซ็นทรัลพระราม 3 ที่ที่เราจะไปดูรายา The Last Dragon นะครับผม มังกรตัวสุดท้ายนั่นเองฮะ and the Last Dragon นะจ๊ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะครับผม ผมจะไปทางร้านจอดรถนะครับ ของเซ็นทรัลพระราม 3นะฮะ ใกล้ถึงแล้วแถมผมไม่ได้ขออนุญาตเขาถ่ายทำ เพราะงั้นผมกลัวเสียเหลือเกินว่าช่องจะโดนฟ้องร้องนะครับผมเลี้ยวซ้ายฮะ อย่างช้าๆและว่องไวด้วยการขับแค่มือเดียวนะฮะ ไปแล้วนะไปลานจอดรถใต้เซ็นทรัลพระราม 3นั่นเอง เลี้ยวขวาด้านหน้าเรียบร้อยฮะ เราเลี้ยวแล้วนะเลี้ยวแบบช้าๆครับอย่างช้าๆนะฮะอย่าทำตามนะฮะกลัวตายเหลือเกินนะตอนนี้แต่ว่า ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมโชคดีฮะค่อนข้างโชคดีเลยที่ผมสามารถรอดมาได้นะฮะ จริงๆไม่ควรรอดด้วยซ้ำนะขับมือเดียวเนี่ย อันตรายเสียเหลือเกินนะแต่เพื่อท่านผู้ชมมาทำได้ทุกอย่างฮะทำได้ทุกอย่างเลย เลี้ยวขวานะเอาละฮะเรามาลานจอดรถด้านล่างกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะฮะผมไม่ได้มาเซ็นทรัลพระราม 3ค่อนข้างจะ เฉียดปีแล้วนะจะครบปีหนึ่งแล้วนะฮะอีกนิดเดียวก็ครบปีหนึ่งแล้วฮะโอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยตรงนี้มีรั้วกั้นด้วยเหรอเมื่อก่อนไม่เห็นมีเลย เลี้ยวขวาฮะด้านหน้าเป็นที่จอดรถมอไซค์ฮะ ไปแล้วผมขออนุญาตจอดรถมอไซค์สักพักหนึ่งนะครับผม โอเคครับหลังจอดเสร็จผมก็ต้องเดินไปนะเพื่อไปขึ้นลิฟต์เพื่อจะให้ถึงชั้นเมเจอร์โดยทันทีนะฮะที่ผมจะไปนั่นก็คือชั้น 7 นะครับเพื่อไปถึงเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ของเซ็นทรัลพระราม 3 นั่นเองนะฮะ เอาละฮะแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตปีนรั้วแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์นะฮะเราถึงชั้น 7 เรียบร้อย มาแล้วจ้ะตอนนี้เวลาเพียงแค่ ไม่ถึงบ่ายโมงด้วยซ้ำฮะโอ้โหรวดเร็วเสียเหลือเกินนะครับมีเวลาอีกตั้งเยอะนะฮะโอเคเราเข้าไปเลยดีกว่า ไปดูกันฮะและนี่คือสภาพนะครับ ความสวยงามของ Major Cineplex เซ็นทรัลพระราม 3 นะจ๊ะอันนี้เป็นโรงหนัง tier 1ถึง tier 5นะครับผมโรงละคร1ถึงโรงละคร5โอ้มีนิ้วโผล่โทษที โอเคเรากำลังเดินไปอย่างช้าๆและว่องไวจริงๆเดินเร็วมากเลยตอนนี้ โอเคเรามาดูกันว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้างที่กำลังจะออกโอ้สกายไลน์โอเคไปกันเลยฮะ เรื่องผีเล่าโอ้โหน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยเราก็เดินไปดูกันดีกว่านะครับว่า มีหนังอะไรกำลังจะออกและกำลังจะเข้าบ้าเหรอเรามาดูรายา โอเคตอนนี้ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวนี่คือตั๋วนะฮะ G17 Tier 9นะ Raya and the Last Dragon นะครับ นะ บอกเลยว่าเจ็บใจสุดๆเลยฮะผมไม่ได้ดูรอบบ่ายโมงฮะเจ็บใจมากเมื่อกี้ที่ผมทุบโต๊ะนี่คือเจ็บใจจริงๆฮะ เจ็บใจสุดๆเลยฮะเพราะว่า แม่งฉายไปแล้วฮะ <laughs> ผมก็เลยคำนวณเวลาฮะก็เลยดูรอบบ่าย 2:30นะครับซับไทยนะฮะหลังจากนั้นผมก็จะออกมาดูรอบภาคไทยตอน 4:30พอดีมันฉายพอดีเลยโอเคเราไปด้านบนดีกว่า tier 9อยู่ข้างบนนะครับ เราไปเลยดีกว่าเราจะได้ดูบรรยากาศของข้างบนไปด้วยแต่ผมขี้เกียจดูฮะเพราะงั้นขออนุญาตไปนั่งด้านบนดีกว่า และนี่คือที่นั่งสนามเด็กเล่นเด็กนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงสวยงามมาก เราจะขึ้นกันไปแล้วนะจ๊ะโอ้นี่ไงรายาโปสเตอร์นะฮะไปกันเลยดีกว่า let's go ถึงชั้นบนเรียบร้อยผมได้ที่นั่งละกำลังจะนั่ง เรียบร้อยฮะเราได้นั่งแล้วทิ้งตูดไปสุดท้ายโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหอยากกับภาคบอลอยากกับภาคมวยบ้าเหรอนี่มันภาคไอ้นี่ ภาค ช่างมันเถอะครับ <laughs> ช่างมันเถอะ เมื่อกี้นะฮะผมนั่งนับเงินอยู่นะฮะผมพกเงินมาเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ไม่บอกเราว่าเท่าไหร่ นะครับแล้วมีคนมองผมว่าน่าสงสัยฮะไปขโมยเงินจากที่ไหนมาหรือเปล่านะฮะก็คือคนดูแลเมเจอร์นั่นเองฮะเขามองผมนะฮะว่าทำตัวน่าสงสัยหรือเปล่า แถมเงินมาเป็นปึกเป็นก้อนเลยฮะคือมาดูรายาเว้ยก็คือมันต้องซื้อของไหมต้องซื้อป๊อปคอร์นซื้อน้ำเข้าไปไหม มันก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะนะฮะในกระเป๋านี้นะฮะมองกันใหญ่เลยฮะเมื่อกี้ นะ ขออนุญาตตัดมาที่หลังดูรายาภาคไทยจบเลยนะฮะ โดยการขับรถกลับบ้านนั่นเองฮะ คือมาทำไมอ่ะ นี่คลิปแค่นี้เองเหรอ นี่คอนเทนต์เหรอ เพื่ออะไรฮะ โอเค ผมไปหารถตัวเองก่อน ผมลืมไปแล้วว่าผมจอดไว้ตรงไหนนะฮะ โอ้ผิดทาง เลี้ยวขวานิดนึง นี่แหละ ซอยนี้นี่แหละครับ ผมจำได้ เมื่อกี้หลงฮะ เมื่อกี้หลง ผมคนขี้หลงทางฮะ นี่ฮะ รถสุดรักของผมนะฮะ ไอตอนดูหนังนี่ผมห่วงตลอดเลยนะฮะ ว่าผมจะทำหมวกกันน็อกหายหรือเปล่าฮะ เล่นวางซะอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค และตอนนี้ผมกำลัง ขับรถนะฮะ เพื่อขึ้นไปกลับบ้านนะฮะ เพื่อขึ้นไปด้านบนแล้วก็กลับบ้านนั่นเองนะฮะ กลับบ้านอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เวลา6โมงนะ เกือบ1ทุ่มแล้วนะ ถึงบ้านพอดีก็1ทุ่มพอดี เชื่อผมนะ แต่ผมจะไปทางสะพานลอยฮะ ไม่ถึง1ทุ่มแน่นอน น่าจะถึงตอน6โมงครึ่งนะฮะ 6:40นะฮะ ถึงบ้านแน่นอน 100% 100% รับประกัน นะครับ เอ้ย แต่ตอนนี้มัน6โมงครึ่งแล้วนี่หว่า น่าจะถึงประมาณตอน6:50นะ 50 55 เกือบ1ทุ่มนะครับ ก็คือรอบต่อไปของรายา พอดีเลยนะครับ ภาคไทยนะ เอาล่ะ ผมจะไปทางสะพานลอย เพราะงั้นตรงนี้ผมขออนุญาตปิดสักพักนึงนะครับ เพราะว่าผมต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ ต้องใช้2มือนะครับ ไป โอเค เราข้ามมาแล้วนะฮะ หลังจากนี้ผมจะขึ้นสะพานลอยแล้วนะฮะ จะขับด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเกือบๆ 90 นะฮะ โอเค พร้อมแล้วเรามาเร่งเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ อันตรายนะฮะ ห้ามขับรถ นะครับ มือเดียวนะ เตือนไว้ก่อน โอ้ กล้องไม่ชัด ผมขออนุญาตปรับสักพักหนึ่ง โอเค ชัดแล้ว เรามาดูบรรยากาศในกรุงเทพนะฮะ ยาม 6 โมงกันดีกว่า ท้องฟ้าสวยและสดใส เมืองที่ไม่เคยมืดนะครับ เมืองที่ไม่เคยมืดเลยแม้แต่ครั้งเดียว เป็นเมืองที่สว่างนะครับ เป็นหนึ่งในเมืองที่สว่างที่สุดในโลก นั่นเอง เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าความสว่างระดับนี้ มันทำให้กรุงเทพไม่น่ากลัวนะครับ แต่แถบนี้น่ากลัวนะพูดเลย <laughs> ต่อให้มันสว่างก็ตาม แต่มันสว่างไม่มากเลยแถบเนี้ยนะฮะ ดูฮะความสวยงามตรึกตระหง่านฮะ ป่าคอนกรีตนะครับ มันสวยงามก็จริงแต่มลพิษโคตรเยอะเลย โอ้ยให้ตาย เพราะแถวนี้มันก่อสร้างด้วยแหละประเด็น โอ้โห คุณเห็นความสวยงามไหมครับ ตอนนี้ผมขับรถด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะฮะ ตอนนี้มีรถจี้ท้ายผมมาแน่นอนนะ ผมรู้สึกได้ ใช่ด้วยมีด้วยเว้ย ดูจากแสงไฟผมก็รู้แล้วว่ามีแน่นอนฮะ <coughs> ตอนนี้ผมขออนุญาตขับเร็วนิดนึง โอเคขอชะลอนะฮะเพราะตรงนี้มันมีทางขรุขระผมจำได้นี่ไงล่ะชะลอเรียบร้อย หลังจากนี้ผมจะขับอย่างช้าๆนะเพราะตรงนี้รถติดแน่นอนผมดูจากสภาพแล้วใช่เลยฮะรถติดจริงด้วย โอ้โหเรียบร้อยรถติดนะฮะ โอเคเรามาดูความสวยงามของกรุงเทพกันเลยดีกว่าระหว่างที่ผมขับรถไปด้วยผมก็ต้องนั่งมาเบอร์ทะเบียนรถของคนชาวบ้านเขาไปด้วยนะฮะผมต้องมานั่งเบอร์ทะเบียนรถชาวบ้านอีกโอ้ยให้ตาย แต่ผมว่าผมจบคลิปแค่ตรงนี้เลยเดียวกันนะฮะเพราะว่าขี้เกียจนั่งเบอร์ทะเบียนรถเยอะนะฮะโอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะเว้ย กด Subscribe และกดแชร์ด้วย